เอกสารแล้วก็ต้องรายงาน
ตัวลงมาดิเดี๋ยวมันติดครับไฟไหม้
เดินเป็นแถวหน่อยค่ะเดินเป็นแถวหน่อย
ไปข้างหน้าเหรอ
เข้ารถไม่ได้ พี เอ ให้พี่
ไอ้ดู ดูแล
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่บอกเขาดิ
มาตอนนี้เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวเข้าไอ้เข้าไประงับเหตุก่อน
ดับสนิทเรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวพวกเราก็คงจะคือมันจะมี อะไรหลายๆเรื่องนะที่การ การเดินเนี่ย ก็ควรจะรีบเดินนะครับแล้วก็เหลือแปดขณะนี้อยู่ในแถวแปด ปล่อย นายอย่างลูกทีมตัวนี้ สองเหลือสี่ทั้งสี่อยู่ในแถวเรียบร้อยและทั้งหกคนอยู่ในแถวเรียบร้อย
อยู่และไม่ได้ลาพักผ่อนมาปฏิบัติหน้าที่มีทั้งหมดสิบสี่นายครับผม
อยู่ที่ทีมไหนอ่ะ ไม่อยู่ทีมไหนอ่ะ มันมาถึงเนี่ยคนถือธงมันง่ายนิดเดียวนะ มันจะบอกเลยว่าไฟอันนี้มันเป็นไฟอะไร บางทีเป็นไฟการฝึกซ้อม ดับเพลิงในวันนี้นะครับก็เป็นการฝึกเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ กรมแรงงานนะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ผลการฝึกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะต้องนำส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของรายงานรูปของ ภาพถ่ายแล้วก็ รายละเอียดต่างๆเนี่ยส่งให้กับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อจะนำส่งไว้เป็นหลักฐานว่าทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับได้ดำเนินการถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายนะครับ ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้นะครับก็ทำมาเป็นทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ครั้งนี้ก็เป็นประจำปีนี้นะครับเราทำมาต่อเนื่องเป็นประมาณหลายปีทีเดียวนับตั้งแต่กฎหมายออกมาเราก็ทำครบถ้วนครับ เหตุการณ์ในวันนี้นะครับเรามีการจำลองเหตุการณ์นะครับว่า เกิดเพลิงไหม้นะครับที่ห้องเก็บเอกสารของกองการช่างนะครับซึ่งเป็นห้องที่มีความต่อเนื่องกับผนังอาคารในห้องอื่นๆด้วยนะครับ เราก็ ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีเหตุเกิดเพลิงไหม้โดยมีควันพุ่งออกมานะครับดังนั้นเราก็เลยให้มีการอพยพพนักงานนะครับซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดนะครับมีลีดของของแต่ละหน่วยนะครับแล้วก็มีการนับจำนวนกัน ว่าพนักงานที่อยู่ในในส่วนที่ลีดแต่ละคนรับผิดชอบนะครับว่ามีกี่คนนะครับแล้วก็จัดทำรายละเอียดว่าคนไหนอยู่คนไหนไม่อยู่นะครับและเดินตามลีดมาเพื่อที่มารวมคนณจุดนี้นะครับซึ่งการดำเนินการก็ทำได้สอดคล้องกับข้อกำหนดที่ได้เคยฝึกมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการดับเพลิงนะครับก็ เราได้ใช้รถดับเพลิงจำนวนสองคันนะครับซึ่งเป็นรถดับเพลิงซึ่งดับเพลิงปกตินะครับและดับเพลิงทางเคมีได้ด้วยนะครับซึ่งสองคันนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วเราก็ได้ให้ช่างผู้สั่งการในที่เกิดเหตุเนี่ยสั่งการให้ช่างไฟฟ้าตัดทางไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รถดับเพลิงก็เข้าไปสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นแล้วก็ทำการฉีดน้ำดับเพลิงนะครับและหลังจากฉีดน้ำดับเพลิงเสร็จนะครับเพลิงสงบนะครับก็ให้ เฝ้าระวังไว้อีกระยะเวลาหนึ่งเผื่อที่ว่าเพลิงที่สงบแล้วอาจจะกลับมาลุกลามได้อีกนะครับจนกระทั่งมีความมั่นใจได้ว่า ไม่ได้มี เพลิงที่จะสามารถกลับขึ้นมาได้อีกก็มีการยกเลิกสถานการณ์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการฝึกในวันนี้นะครับก็ได้พบข้อสังเกตหรือว่าข้อคลาดเคลื่อนจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้เป็นสาระสำคัญซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทาง ทางผมนะครับในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็ เดี๋ยวจะมีการประชุมนะครับในส่วนของทีมงานเพื่อที่จะปรับปรุงในรายละเอียดและเป็นข้อเสนอแนะในการฝึกในครั้งต่อๆไปด้วยครับ